อยู่ครับตัวนี้ปลาช่อนนาครับ ตีเลาะๆในกอหญ้าครับ มีตัวไม่รอดครับ ก็เป็นฮันเตอร์ V6 ครับเต็มคำเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยครับปลาช่อนนาส่วนมันดุนะครับ ตอนนี้มันได้ฝนใหม่ๆครับ ตีเลาะๆไม่มีพลาดครับ ในกอหญ้าครับเคาะเบาๆครับ มีตัวโดนแน่นอนครับฮันเตอร์ V6 สีขาวครับ สี limited ครับตัวนี้ สายจะเป็นสาย PE 2 โคนอสพัทคันก็จะเป็นคันเนเมซิสครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ Hunter V6